ฝากร้านเติมเกมกันไว้ด้วยนะครับ กับ Overtime Boost Boost เติมถูกเติมไวที่ Overtime Boost Boost เลยครับ อย่าลืมบอกมาจาก FIELDx นะครับเผื่อมีส่วนลดให้ นอกจากโคชิโนะหรือมิยามาสึ สามเอจี
เฮ้ย
โกไดโกไดโกได
เออจริง ตีหักขา อุ้ย
เฮ้ย
โอ้ยยังไงก็เอาตายเกินโอ้
กีบอกกูกันใครดีอะทีนี้ ไอ้อ้วนโดนแน่
แล้วทำแต้มเป็นยังไงอ่ะ
เชี่ยลืมเปลี่ยนแผนว่ะยังแผนสามแต้มอยู่เลย แต่กูเป็น playmake ไง
อ๋อตัวแรกตก
มันน่าน่าเอาตัวรับบอลยิงมาว่ะ
หรือไม่ตัวอะไรตีรับบอลยิงไอ้ตัวนี้ก็ทำได้นะถ้าจะรับบอลยิง
เป็นที่สามไง
ที่จะเออว่ะ โหเออว่ะไม่ได้ห้ามมีจินว่ะลืม
แล้วจำได้ด้วยไง เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นโอ้โห เอาเลยเหรอ เขียว อะไรอะแลกไหมอะ เอา
อืมเนี่ย
เพื่อนเขียวอะ โอ้ยเขียวแล้วโอ้ย
โอ้ที่
ขอเล่นซ้าย
พี่ต้องอยู่ตรงกลางป่ะ
อะไรอะไรอะไร
ได้เหรอมันก็ได้เหรอ ได้แหละลงเลย อืม
แตกโล่งเหรอ ยิง
ยังไม่ทัน
ดูรับบอลหน่อยดู ชิบหายแล้ว ไม่ล้ม เฮ้ย
อืม
เอา
อ้าวเหี้ย
แปลกว่ะ เออ
นี่ไง นี่
อืม เปียว
โอเคไปเลยดิเอ้าของแต้มเหรอ
รออะไร
โอ้โห
เน็ตหมุนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไหวไหว อุ้ยไปจับ อุ้ยไม่ลงโอ้โหไม่มีตัวจับแท้
อืม
เกี่ยว
โอเค วิ่ง เฮ้ยมีเก็บบอลด้วยเหรอ
เออใช่
โอ้
ตูรีไปเจ็ด เอาเกี่ยวอีกแล้ว เขียวอีกแล้ว หัวหมุนแล้วไอเคบอกเอาไงดีวะ
ไป
แม่นเหรอ มาปีแล้ว
นี่ สวย
อืม
เฮ้ย
โอ้ย
อืม ไม่เป็นจังนะ เก้าหรอ
เก้าเลย เกี่ยวกันวะ โดนแน่สามจีตัวร้าย เนี่ยคุณบอกไม่ไหวว่ะ ดีก็ไม่ไหว เขียวแม่งเลย ปล่อยแต้มเหรอ
ญี่ปุ่นได้
หลบได้ดิ ชี้คิ้วเขียว โดนนะรีสิบนะทำเป็นเล่น <laughs> อุ้ยเอาเขี้ยวตัวหมุนเลย ดากายก็มา นี่ โอ้โหก็คอมโบ
อืม
ใครจะไหวอย่างเงี้ย คอมนี้ต้องร้ายว่ะ
อุ้ย
โอ้โหแต้มโคตรขาด
โคตรตึง
ได้คลิปไหมได้ได้คลิปไหมได้คลิปไหม เออไปละ เจอกันพรุ่งนี้
แชทห้องมา
รีไปสิบอ่ะเอาจับ